สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับไผ อยากได้ใส่ใหญ่ใส่ยักษ์บ่ว่าจะเป็นงัวหรือเป็นควายครับมื้อนี้มีแม่กระทบใส่ใหญ่ครับพี่น้องนะครับติดทองนั่นได้เนาะ
ท้องครับผม
เอาติดทองครับพี่น้องนะครับไผหากระทบ155บวกครับพี่น้องนะครับผมแล้วก็มีควายเผือกนะครับผมควายดำแม่ทอง
130กว่าครับ
135 36เนาะ
35ครับผม
35 36ติดทองนะครับพี่น้องสวยๆมื้อนี้
ท้องโตๆครับผม
นะครับเดี๋ยวทักทายพี่ถาวรได้ไหมครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
เอานะครับ EP นี้ก็ช่วงบรรยากาศช่วงแรงๆครับพี่น้องนะครับเอาคึมฟ้าก็เริ่มคึมมากแล้วพี่น้องนะครับเอาไปเร็วจังหน่อย
ครับ แล้วให้แล้วหน้าครับผม
มื้อนี้ไผหาลูกกระทบติดทองนะครับพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนมื้อนี้เดี๋ยวต้นคลิปพาเบิ่งงัวก่อนนะครับท้ายคลิปไผอยากได้ควายแม่ทองไปเลี้ยงเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้องใหญ่ยาวปลารถไฟครับพี่น้องควายเพิ่นนะครับช่วงนี้หญ้าได้หลายครับพี่น้องยังเห็นนะครับตอนนี้ กำลังก้มกินหญ้าอยู่นะครับกลุ่มนี้แหละครับพี่น้องนะครับมาเอาไปเลี้ยงนะครับเบิ้งกินหญ้า นะครับแต่ละโต นะครับ เอานะครับห้าวหญ้าเต็มปากเต็มคำครับพี่น้องนะครับสำหรับข้อพี่ถาวรเองก็อยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านโค้งกุดหวายครับผม
บ้านโขงกุดหวาย
ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผมเอานะครับมักแม่ใหญ่ๆเบื้องต้นคลิปเลยนะครับแม่ที่แรกนี่ ทองจะเดือนแล้วพี่
ท้อง6 เดือนแล้วครับผม
6 เดือนประกันทองนะครับพี่น้องแม่นี่ออกสไตล์ลูกกระทบเนาะพี่ถาวรเนาะ
แมนครับผม
เอานะครับท้องพ่อได้อยู่ครับ อันนี้ท้อง6เดือนกับอาบาเช่115ได้ครับพี่น้องนะครับอาบาเช่115ของกามปูฟาร์มใบหลอดครบผสมวันที่20พย65ครับพี่น้องประกันท้องให้ ตรวจท้องเศร้าเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
ลูกที่เท่าไดค่าทองครับ
ลูกที่3ครับผม
ลูกที่3ค่าทองครับพี่น้องแม่นี่นะครับผมลูกตัวที่3อยู่ในท้องนะครับ ส่วนสูงวัดไรร้อยเท่าไรครับพี่
155ครับผม
155บวกเนาะนะครับผมเอานะครับช่วงนี้เพิ่นออกจากคอกมาพ่อหญ้าเขียวๆครับพี่น้องเมื่อคืนทางสารคามฝนตกแห้งนะครับหญ้ากระไหลครับพี่น้องเบิ่งแต่ละตัว
ครับผม
นะครับสูงใหญ่เอามาฟังราคาแม่แรกครับอาทิตย์นี้แม่แรกเปิดร้านไปได้ครับพี่
69ครับผม
60,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้องตัวนี้ประกันทองให้ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
อาบาเช่115ของกามปูฟาร์มเป็นลูกของอาบาเช่1/50ประกันทองให้พี่ให้น้องเฮาใส่ใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้ เอานะครับตำนี้มีหม่องไหนบ่อายบ่ที่นี่แม่นี่
บ่มีครับผม
ตำนี้บ่มีเนาะ
ครับผม
นะครับเอาดึงเชือกยืนให้เบิ่งจังหน่อยนะอ้ายนะครับผมตำนี้บ่มีนะครับพี่น้องแม่นี่นะครับเอาให้ยืนยก
ได้ละมา
ให้พี่น้องเฮาเบิ่งงามๆจังหน่อยครับพี่น้องนะครับผม
พี่เร็ว
เบิ่งนะครับโอ้ปวดแล้วนะครับเบิ่ง นะครับสูงท่วมหัวเจ้าของเพิ่นเรียกหน้ามาจังหน่อยเด้ออ้ายนะครับเบิ่งยืนเทียบกับเจ้าของเพิ่นพี่น้อง เอาไผมักใส่ใหญ่ใส่ยักษ์บ่ผิดหวังแน่นอนถาวรฟาร์มครับพี่น้อง งัวใหญ่งัวยักษ์ถาวรฟาร์มแบบเด็ดๆเลยนะครับเอายับราคาลมนะไอ้เปิดไว้ที่
69ครับผม
60,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้อง
ครับผม
แม่แรก เอาทั่วกวนในกวนนะพี่น้องใส่ใหญ่ขนาดนี้นะครับทองอาเบเช่115ลูกไส้อาเบเช่1/50ครับพี่น้องเอาตัวที่2อันนี้ก็แม่ทองน้อยเนาะ
ท้องครับผมไม่ได้กระท้องครับ
เอาตัวนี้เป็นออกแนวมีต่างไล่อยู่ข้อกับช่วงเหลือบ ข้างท้องกับช่วงขาหนาครับพี่น้อง ตัวนี้กับท้องคือกันประกันจักเดือนครับไอ้
ประกันว่า6 เดือนที่ครับอาจารย์หา 6 เดือน
อันนี้ก็ 6 เดือนเนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเบิ้งมือผสมเพิ่นก้อนครับพี่น้อง ผสมวันที่หาท่านว่า6หาครับพี่น้องถ้าทำตัวนี้ก็ต้นเดือน
หา 6 เดือน
ต้นเดือน6นะครับผม เอาก็เข้า6เดือนนะครับ 6เดือนครับพี่น้อง
ครับผม
อันนี้ใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องอาบาเช่115นะครับตัวนี้ก็พอเดียวกันครับพี่น้องกูนี่มักตัวใดเดี๋ยวไปฟังราคาสักก่อนนะครับผมว่า ใส่ใหญ่2ตัวนี้ราคาต่างกันหลายปันใด นะครับผมลูกที่ใดค่าทองแม่นี่
ตัวนี้ลูกที่สองครับอาจารย์
ลูกที่2เนาะตัวนี้ออกกระทบหลายจังน้อยนะพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่งดึงหนามให้เบิ่งนะครับไอ้นะครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็ปลายหูก็เลื่อยปากไปอยู่ประมาณจักนิ้วหนึงเนาะ
ครับผม
นะครับออกไปจักนิ้วหนึงแหละพี่น้องนะครับไอ้ดึงมาให้เบิ่งแต่ว่าเรื่อง โครงสร้างนะครับโบดดีครับพี่น้องแม่นี่ สูงใหญ่นะครับ150ได้นะคือกันครับพี่น้องแม่นี่
150 ครับผม 150
150ได้ตอนนี้มีอะไรเนาะ
บ่มีครับผม
ตำหนิไม่มีนะครับตัวนี้ประกันทองให้จักเดือนครับผมไอ้
5 เดือน6 เดือนครับผม
6เดือนเนาะ
ครับผม
นะครับผมอาบาเช่ นะครับดึงหันมาพี่ครับไอ้นะครับดึง หันหน้ามาให้พี่น้องเขาเบิ่งชัดเจนจักหน่อยตัวนี้โครงสร้างกับมาดี นะครับที่สำคัญติดทองความนะครับตัวที่2กับทองตัวแรกกับทองหลายไปแล้วไอ้เปิดไว้แม่นี่
แม่นี่40ครับผม
40,000ต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง
ได้ครับผม
นะครับ40,000 บาทต่อรองได้นะครับผม โอ้ครับงามครับพี่น้องแม่นี่ใหญ่ยาวคือกันนะครับเอาให้เทียบ2ตัว เอาตัวนี้60,000ต้นตัวนี้ก็40,000 นะครับผมยังต่อรองได้อีกครับพี่น้อง
ครับผม ได้ครับผม
การขนส่งกับฟรีทั่วภาคอีสานไว้เนาะ
ครับผม
เอาต่อไปนะครับพี่น้องว่าเอาสดก็นี่นะครับผมสดก็นี่กับแม่นี่ครับพี่น้องแต่ตัวนี้เป็นเครื่องอมน้ำแดงบ่ติดโบสนะพี่น้องนะครับเบิ้งเครื่องอมนะครับอันนั้นเอิ้นเครื่องอมดำแดงแต่ว่าเรื่องโครงสร้างกับมี150คือกัน
แมนครับผม
เป็นสาวทองแรกป่ะครับตัวนี้
ครับทองแรกครับผม
ตัวนี้ทองแรกเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ทองแรกครับพี่น้อง นะครับเบิ้งโค่นเขาหน่อยๆครับพี่น้องทองแรก เอาเจ้าเดือนอ้ายประกันให้
น่าจะ3 เดือน4 เดือนนะครับอาจารย์
3 ถึง 4 เดือนเนาะเดี๋ยวเบิ้งใบจังน้อยครับพี่น้อง
ครับผม บ่ต่ำกว่า3 เดือนครับ
ทองเจ้าเคอรี่นะครับผม143เคอรี่143ครับพี่น้องนะครับเอา ลูกไส้ ของDB Southern Style นะครับ1/211นะครับพี่น้องเจ้าเคอรี่ของติวเตอร์ฟาร์มครับพี่น้องตัวนี้ ผสมวันที่1กุมภาพันธ์66ครับพี่น้องเดือน2นะครับต้นเดือน2เดือนนี้เดือน
4 เดือน
อาจจะเขาเรียกกับ3เดือนกว่านะครับผมอาจจะเข้า 4เดือนครับพี่น้อง
ครับ 3 เดือนกว่า
หลายไปนะไอ้แม่นี่
45ครับผม
40,000กับอีก5,000เนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้ลูกแรกค่าทองเนาะ
แม่นครับผม
40,000กับอีก 5,000 บาทด้วยครับพี่น้องนะครับ45,000 บาทต่อรองได้นะครับตัวนี้ เอาเบิ่งโครงสร้างเพิ่นจักน้อยครับพี่น้อง ตำหนิบ่มีจักหม่องนะครับสนใจก็
บอครับผมมีตามนี้ประกันตามนี้คือเก้าครับผม
ทักมาได้ส่งฮอดนาคอกนาฟาร์มนะครับ
ครับผม
สามทองครับพี่น้องงัวมื้อนี้มีแต่ใส่ใหญ่ๆเลยสามทองนะครับผมมักแม่เรียกแล้วพี่น้องมันหนามันลึกดีครับพี่น้องไผมักใหญ่แบบเอาแบบสร้างครับพี่น้องราคาประหยัดตัวนั้นก็40,000ตัวนี้ก็45,000ครับพี่น้อง
แมนครับผม
นะครับมีอยู่3ตัวแล้วพี่น้องงัวทองมื้อนี้เดี๋ยวเราตัดเข้าไปหาควายครับบัดที่นี่นะครับเปิดมาแม่แรกเบิ้งควายเผือกไล่เนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นควายเผือกครับพี่น้องนะครับตัวนี้ควายเผือก นะครับ เอา130หอนไหวส่วนสูง
130ครับ129 130ครับผม
129ถึง130ครับพี่น้องเป็นควายเผือกตัวนี้ท้องเนาะ
บ่ทองครับผม
เอาตัวนี้ท้องว่าง
แมนครับผม
นะครับมีลูกมาจากตัวไร
ประมาณ2ตัวครับอาจารย์
มีลูกละประมาณ2ตัวครับพี่น้องควายเผือกตัวนี้นะครับส่วนสูงผมอยู่130ด้วยครับพี่น้อง130นะครับหลายไปในไอเปิดไว้
เปิดไว้33ครับผม
33,000อันนี้ราคาทองว่างด้วยครับพี่น้องราคาทองว่างบ่ทันได้ทับนะครับสำหรับผู้สนใจก็เอาไปทับเอา มีลูกมาแล้วนะจะประมาณ3ตัวเนาะ
ครับผม
ขั้นติดอีกก็เป็นทองที่4ครับพี่น้องตำนี้ผมมีจากมองด้วยครับพี่น้องแม่นี่ นะครับ เอาไผ่มาควายเผือกเอาไปทับเอา นะครับ ต่อไปมีแม่ทองเนาะ
มีแม่ท้องครับผม
เอาแม่ทองเดี๋ยวออกมาเบิ้งครับพี่น้องแม่ทองนะครับผมเดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นดึงออกมาให้เบิ้งนะครับมีแม่ทองอยู่ จักตัวอ้ายทองมื้อนี้
ทอง3ตัวครับ
ทองทั้ง3ตัวเลยเนาะ
แม่นครับผม
นะครับเบิ้งครับพี่น้องมีจะใส่ใหญ่ๆ นะครับผมมี133 34พุ่นละนะครับส่วนสูง
35ครับผม
35เนาะแม่นี่
แม่นครับผม
เอาประกันให้135ดึงมาทั้งพี่ไว้นะครับ
ไม่ล่ะ
ตัวนี้ก็สีดอกเหล้าครับบ้านเฮาเอิ้นสีดอกเหล้านะครับ
มาเยอะ
ท้องพร้อมเรียบร้อยครับพี่น้องตัวนี้ ยาวดีเลยพี่น้องเบิ้งนะครับช่วงลำตัวเพิ่นนะครับ เอาช่วงนี้ ลำตัวยาวดีนะครับตามนี้บ่มีจักมองครับพี่น้องแม่นี่ท้องพอได้อยู่ครับ ป๋าล้าน500,000เด้อครับพี่น้องนะครับของวิไลฟาร์ม ผสมวันที่17กุมภาพันธ์66ครับพี่น้องแม่นี่17กุมภาพันธ์ก็3เดือนกว่าตรวจท้องเรียบร้อยเนาะ
แมนครับผมแมนครับผม
เอาสำหรับไผชอบพันธุกรรมของป๋าล้าน500,000นะครับสายปานสุรินทร์ครับพี่น้องป๋าล้าน500,000เอาลูกที่ได้ค่าทองบาทนี่
ลูกสองครับอาจารย์
ลูก2ค่าทองครับพี่น้องนะครับลูก2 ค่าทอง
ครับผมยังสดๆเลยครับผม
ตัวนี้ตรวจเศร้าเบิ้งอัตลักษณ์จังน้อยครับพี่น้องเบิ้งอัตลักษณ์เพิ่นมาดีนะครับเอาดึงมาพี่ไปนะครับเดี๋ยวให้ดึงออกมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ้งอีกชัดๆจังน้อยนะครับเมื่อกี้ว่าจะเบิ้งชัดเราก็
มา
ผูกไว้ไปลงนอนขี่โคตรแล้วพี่น้อง
นอนขี้ตมครับ
นะครับแต่ว่าตัวนี้ตำหนิบ่มีจักหม่องด้วยครับพี่น้อง
บ่มีครับผมบ่มีครับ
ทองล้านป๋าล้าน500,000นะครับหลายไปไหนว่าไอ้เปิดไว้
เปิดไว้49ครับผม
49,000 นะครับอันนี้ตรวจทองประกันให้
แมนครับผม แมนครับผม3ครับผม
133 บวกเนาะ
ครับผม
133 บวกด้วยครับพี่น้องแม่นี่นะครับประกันให้พี่ให้น้องเฮาผู้อยากได้ไปเลี้ยงอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับผมเอาตัวต่อไปหน่อยเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้ก็ออกสไตล์ น่าจะมีติดมูลามาจากหน่อยหน่อยเบื้องหน้าตาแล้ว
ครับแมนครับ
นะครับก็ที่ อัตลักษณ์นะครับอาจจะบ่ชัดเจนแต่ว่าเรื่องความอ้างนี่ มาเต็มครับพี่น้องอ้างหนาลึก
ไม่หลังนะ
นะครับตัวนี้ ก็จะมีเลือดผสมจังหน่อย ครับตัวนี้ท้องจะเดือนได้ประกันให้
ท้อง5 เดือนครับผม
อันนี้ประกัน5 เดือนเนาะ
ครับ
ท้องหลอดถึงโค้มโต
ท้องหลอดครับผม
ท้องพอหลอดเนาะนะครับ
ครับผม
เอาพอได้อยู่ในท้องครับ เอาเดี๋ยวเบิ้งนะครับพี่น้อง บิ๊กเบิร์ดครับพี่น้องโอ้ครับพี่น้องท้องพอดีเลยครับพี่น้องตัวนี้ ท้องกับบิ๊กเบิร์ดนะครับผมสายเงินอุทัยนะครับเจ้าบิ๊กเบิร์ดสายเงินอุทัย ผสม1 มกราคม 66ด้วยครับพี่น้อง กะ5 เดือน
แมนครับผม
นะครับผม5 เดือน นะครับผสม1 มกราคม 66นะครับท้องได้5 เดือนส่วนสูงร้อยเท่าไรได้
135ครับผม
135นะครับวัดเรียบร้อยลูกที่ได้ค่าทองครับ
ลูกสองครับอาจารย์
ลูก2ค่าทอง
ครับ
หลายปันไดครับผมเปิดไว้
49ครับผม
อันนี้ก็40,000กับอีก9,000ครับพี่น้องเอาตัวแรก40,000เท่าไรก็ครับแม่ตัวนั้น
49 ครับผม
ราคาสำคัญเนาะ
ครับผม
ราคาสำคัญครับพี่น้อง เอามักในทองเป็น ป๋าล้าน500,000หรือว่าแม่ที่สองนี่ก็ บิ๊กเบิร์ดครับพี่น้องนะครับผมของช่างทองฟาร์มควายไทยครับพี่น้อง นะครับเอามาเบิ้งแม่ที่3นะครับว่าเพิ่นทองตัวใด นะครับตัวนี้ก็น่าจะลูก3ค่าทองไว้ตัวนี้
แมนครับลูกสามครับผม
ลูก3 ค่าทองส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
135ครับผม
135ครับพี่น้อง เอาตัวนี้ แม่สูง135ครับพี่น้องเดี๋ยวปรับ ใส่ สร้างอุดรครับพี่น้องในท้องนะครับผม ท้องกับช้างอุดรนะครับของชาลีชัย
หยุดได้หยุด
ฟาร์มควายไทยครับพี่น้องนะครับชาลีชัยนะครับพี่น้อง10 ธันวานะครับผม ปี65ครับพี่น้องมือผสมนะครับตัวนี้ก็ จะเข้า5 เดือนกว่าที่เข้า6 เดือนได้เนาะ 5 เดือนกว่า
แมน 6 เดือนครับผม6 เดือน
นะครับประกันท้องให้ตรวจเศร้าเรียบร้อย
ครับผม
ลูก3ค่าทองหลายไม่ได้เปิดไว้
52ครับผม
52,000ต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเบอร์โทรผมขึ้นให้ใต้คลิปตั้งแต่ต้นคลิปก็มีครับพี่น้องนะครับเอาย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับว่า
095ครับผม
095
584
584
0283ครับ
0283 add ไลน์มาเบอร์นี้หน่อยเนาะ
ครับ ครับเบอร์นี้ครับ
เฟซบุ๊กสวัสดีก่อนครับ
ถาวรหอมวันครับผม
ถาวรหอมวันนะครับผมอยู่
ครับผม
มาง่ายๆครับบ้าน
ผมกุดไหว
โขงกุดหวายนะครับตำบลเกิมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
ฝนมาแล้วครับพี่น้องต้องขออภัยนะครับผมนะครับมื้อนี้กับท่านพอดีนะครับผมท้ายแล้วนะครับฝนมาพี่น้องเบิ้งฝนนะครับผมเอานะครับผมเข่าหนาฝนแล้วหญ้าหลายๆผู้ใดหาควายไปเลี้ยงนะครับใส่หญ้าใส่น้ำหลายๆจังซี่นะครับติดต่อพี่เพิ่นมาได้ทองทั้ง3โตแล้วยกไปทั้ง 3ก็ได้
ประกันทองให้ครับผม
ใบหลอดครบทุกโตมักพันธุกรรมปลาล้าน500,000หรือมักบิ๊กเบิร์ดนะครับหรือสร้างอุดร3แม่นี่นะครับผมเลือกเบิ้งมักตัวใดตอบโจทย์ตัวใดก็ ลองติดต่อพี่ถาวรมาได้นะครับหรือมัก งัวครับพี่น้องมีทอง3ทองก็ติดต่อเพิ่นมาได้คือกันสำหรับมื้อนี้ที่ถาวรฟาร์มก็มีทั้งงัวทั้งควายพี่น้องเลือกนะครับผมช่วง เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ อาหารงัวก็เริ่มหลายนะครับ ควายมีหญ้าหลายกินนำไฮ่นำนา นำสวนนะครับ ก็เอามาเลี้ยงไว้ เอาแล้วหน้าจังขายออกก็ได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
นะครับ สำหรับผู้มีเงินอยู่ในถุงแล้วอยากสร้างกำไรนะครับ ผมก็เลี้ยงไว้นะครับ ผมลูกเต้าออกมาก็ขายได้ครับพี่น้องนะครับ ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ถาวรนะครับ ผมจากลาไปส่ำนี้นะครับ ผม สวัสดีครับ
ครับผม